มาแล้วจ้า เปิดตัวแล้ววันนี้ ข้าวหอมตราสร้อยฟ้าถุงส้ม ขนาดใหม่ไซส์ 1 กิโล ข้าวหอมคุณภาพ หอมนุ่ม คุ้มราคา ข้าวหอมที่ทุกคนต้องลิ้มลอง เหมาะแก่การบริโภคในครัวเรือน ร้านอาหารตามสั่ง นำไปทำบุญหรือบริจาค แต่พิเศษกว่าใครต้องที่นี่เลย ข้าวอร่อยสาขารามคำแหง พบกับข้าวหอมโลละ 9 บาท สำหรับลูกค้าที่สมัครสมาชิก พร้อมสิทธิพิเศษถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 คูปองส่วนลดมูลค่า 200 บาท ต่อที่ 2 ซื้อข้าวหอมตราสร้อยฟ้า โลละ 9 บาท และต่อที่ 3 หมุนวงล้อลุ้นรับของรางวัล พิเศษ เฉพาะ 100 ท่านแรกเท่านั้น ตั้งแต่ 19 มกราคม ถึง 30 เมษายน 2569 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไม่สมัครถือว่าพลาดอย่างแรง